ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าสุผู้สุคนนะครับเด้อมื้อนี้ก็เช้า วันที่แปดอะเนาะครับเนาะโอ้ยดีใจหลายหลายพี่น้องเอ้ย ฝนตกครับ เมื่อคืนนี่ฝนตก ในรอบสี่เดือนพี่น้องเอ้ยที่ฝนตก แต่ก็บ่ถึงกับ แห้งขนาดไหนดอกครับ เบิ่งกะละมังที่ผมตรงไว้ก็ประมาณครึ่งกะละมังล่ะพี่น้อง ดีใจหลายครับ นี่ครับตกมามันก็ ชุ่มชื้นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยดินมันก็จะได้เปียกจักหน่อยนะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย มื้อวานช่วงแลงๆนะครับเนาะ ก็เบากบแล้วครับ มาปล่อยแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันครับว่ากบ จะเป็นแบบใดเนาะครับเนาะ ตัวละสองบาทครับ พอดีเอามาปล่อยยามแลงๆ เมื่อวานนี่แหละกะ มาฝนตกยามมื้อแลงโอ้ยดีใจหลายพี่น้องเอ้ยฝนมาตกใส่เพราะว่ามัน มันแห้งแล้งนะครับมันร้อนนะครับ ร้อนอีหลีครับพี่น้องเอ้ย กำลังหว่านหัวอาหารให้ครับ ตัวละสองบาท มาลุ้นว่าจะเป็นจั่งใดครับเพราะว่าปกติผมก็เลี้ยงแต่ อยู่ขอบสาแต่ว่าผมเปลี่ยนใหม่ มาเฮ็ดกระชังข้างบนเลยครับ มาเลี้ยง ตัวละสองบาทพี่น้องเอ้ย ก็บ่ถึงกับตัวใหญ่ปานใดแล้วครับ มาลุ้นพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งเป็นเรื่องนะครับเนาะ กำลังกินหัวอาหารครับ ใช่เนี่ยเลยครับมันมันบอลเหลี่ยมมันกว้างนะครับเนาะมันกะ มันสามารถแล่นเล่นได้กว้างอยู่ครับอัน ผมเลี้ยงปีกายเนี่ยผมเลี้ยงอยู่กับช่างเอาอันมาเฮ็ดกว้างนะครับเนาะ อันนี้เฮ็ดให้กว้างๆครับ ปลากำลังขึ้นไปข้างบนได้นะครับเนาะ หลีกเลี่ยงในการ ถ้าเฮ็ดแคบหลายหลีกเลี่ยงในการที่มัน มันกินกันพี่น้องอันนี้มันสามารถโดดไปหันโดดไปตรงนี้ได้นะครับเนาะ ก็ว่าหลายโตแล้วครับเจ็ดร้อยแปดร้อยโตนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาลุ้นว่าจากความเจริญเติบโตเขาจะแบบใด แต่ก็กินหัวอาหารดีอยู่ครับบ้านให้เขาเดียว มาทักทายพี่น้องยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยรู้สึกดีใจอะไรฝนตกในรอบสี่เดือนห้าเดือนเนาะครับเนาะพุ่น ถ้าเราเล่าเดือนตุลาพุ่นนะครับเนาะจนว่ามาฮอดเดือนเมษาเก็บเบิ่งละพี่น้องเอาว่าจักเดือนเนาะครับเนาะพฤศจิ ธันวามกรากุมภาโอ้ห้าเดือนกว่าๆพุ่นเลยพี่น้องห้าเดือนหกเดือนพุ่นแล้ว ตกมาก็สดชื่นดีพี่น้องบ้านพี่น้องตกปะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดฝนตกครับ มาแหกหมานพี่น้องเอ้ยเอากบมาลงช่วง หกโมงแลงเมื่อวานเนี่ยฝนยามเมื่อคืนมาฝนก็มาตกใส่ช่วงนี้ ก็รู้สึกดีครับมันรู้สึกว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีแล้วครับ ฝนตก มาใส่กบหน่อย มาทักทายพี่น้องช่วงยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ก็วันที่แปดก็อีก สามสี่มื้อก็สงกรานต์แล้วจังใดก็ขอพี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขผู้สุขคนนะครับ ดีใจพี่น้องเอ้ยฝนตกในรอบ หลายเดือน ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง การเลี้ยงกบครับพี่น้อง แต่ว่ากบกับแพงๆนะครับเนาะ โตบ่ใหญ่เด้ครับพี่น้องตัวละสองบาท มาลุ้นครับ ยังไงก็ขอมาให้ กินกันเนาะครับเนาะ มันเดินกว้างพี่น้องเอ้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันสามารถไปกระโดดไปตรงนั้นตรงนี้ได้กว้างเนาะครับเนาะถ้ามันแคบหลายมันก็แง่กัน แง่กันแล้วมันก็กินกันพี่น้องแค่แน่นี่มัน เฮ็ดให้กว้างๆเลยครับ มาทักทายพี่น้องยามเช้าๆครับ อยู่กลางทุ่งกลางทาของจังหวัดร้อยเอ็ด ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนตกให้เนาะครับเนาะ อากาศมันก็ดีจังซี่แหละพี่น้องถ้าฝนตกมาเนาะครับเนาะ มาทักทายพี่น้องยามเช้าๆมีความสุขสุขผู้สุขคนเฮงปังมั่งมี สุขผู้สุขคนเด้อครับพี่น้อง มาเลี้ยงปลาอยู่กับช่างบน บ่อดินนะครับเนาะข้างบน ดีใจอยู่พี่น้องเอ้ยฝนมาตกใส่ ยิ่งมันแรงนะครับเนาะเดือนเมษาล่ะฝนมาตกใส่เนี่ย เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วครับพี่น้องเอ้ยในการเลี้ยงกบ ข้างบนนะครับเนาะเพราะว่ามันก็แห้งแล้งนะครับฝนมาตกใส่จังซี่ก็รู้สึกดีแล้วครับพี่น้องเอ้ยมันก็จะได้ชุ่มชื่นไปหลายมื้อเนาะครับเนาะกว่ามันจะ แห้งกลับมาสู่ปกติเฮาก็เอาน้ำหด ไปเรื่อยๆครับ รอเดือนพฤษภาคมล่ะพี่น้องเอ้ยมันจังสิ สิ่งดีๆมันจะได้ตามกลับขึ้นมาเนาะครับเนาะเพราะว่าเดือนพฤษภา ก็จะได้เอาปลามาลงบ่อดินนี่นำล่ะครับพี่น้อง เพราะว่ารอน้ำ น้ำอยู่สาก็บ่ขึ้นหยังดอกครับเพราะว่ามัน ดินมันทันได้อิ่มน้ำเนาะครับเนาะบ่อมันก็ตกก็ คิดว่าไงล่ะพี่น้องว่าผมตรงกะละมังนี่ ได้ครึ่งกะละมังนั่นแหละครับความแรงของฝนนะครับเนาะ มาทักทายพี่น้องยามสะเพาสุขผู้สุขคนล่ะครับผม